คนวันนี้จะอัปเดตต้นทุเรียนขุดรากไปวันก่อนมันยังมี เพลี้ยเขาเรียกเพลี้ยหอยค่ะ เพลี้ยหอยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ใบของเขาดำๆนะคะทุกคน เพลี้ยหอย การแก้ก็คือต้องให้เคมีนะทุกคนนะ แต่ตอนนี้คือตั้งแต่ขุดรากไป เขาแตกยอดใหม่ ได้มา ขนาดนี้อยู่เนาะ นี่ค่ะ แตกรากใหม่ แตกยอดใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ ยอดของเขา ทีนี้ไอตัวที่ดำๆนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ดำๆ เป็นกระจุกกระจุกอยู่ มันก็ยังเป็นกระจุกอยู่นะคะ ทุกคน นี่ แต่ว่าอาศัยว่าตัวนี้ที่มันแตกมาใหม่เนี้ยมันจะ ทำให้เปลี่ยนแปลงได้ แต่ก็ ต้องลุ้นไปต้องไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเนี่ยมาจะพาดูค่ะทุกคนค่ะ พาดูที่เรา รื้อ รื้อรากของมันโคนของมันมันก่อน เดี๋ยวนะคะ นี่เราก็จะมาแกะอันนี้ออก คุมตรงนี้เพราะว่าไม่อยากให้ไอ แมวมันมาสุนัขมา มาเขี่ยซ้ำคุ้ยซ้ำนะคะทุกคน นี่แต่ว่าวันนี้เราก็จะขุดคุ้ยอีกสักหน่อยเนาะ คุ้ยพวกนี้อีกหน่อยหนึ่งช่วงนี้ฝนตกเด้ ได้น้ำหน่อยเดี๋ยวไปเอาไอ้ที่คุ้ยมาก่อนเอตัวนี้ออกไปก่อน คุ้ยไป แล้วเอาน้ำ เออ คือดินเนี่ยจากที่เราคุ้ยเนี่ยนะมันแตกรากคือดินมันอัดแน่นเกินไปแล้วก็ ไอ้ไข่ไข่หอยน่ะเต็มอยู่ในดินนี่นะที่มันได้เป็นเพี้ยหอยน่ะ เออ หอยอะไรที่สวนเราเนี่ยมันเป็นหอย เขาเรียกหอยอะไรคะตัวลายๆน่ะค่ะทุกคน ตัวลายๆเยอะมากเลย เนี่ยเราก็จะค่อยๆคุ้ยออกไป แล้วก็เอาน้ำฉีดอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ฝนตก การคุ้ยมันก็ง่ายหน่อยวันนั้นที่เรามาคุ้ยน่ะมันฝนไม่ตกนะคะทุกคน ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ค่ะมาเล่าสู่กันฟังว่าการทำทุเรียนอ่ะนะ มัน มีปัญหาอยู่เรื่อยแหละเราต้องแก้ไขไปตาม ตามปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะทุกคนอย่าได้ยอมแพ้ เราคนหนึ่งก็เป็นคนมือใหม่ทำทุเรียนแล้วก็เป็น อ่าอยากเรียนรู้นะคะ มือใหม่ปลูกทุเรียนแต่ว่ามันปลูกได้ขนาดนี้เราก็แก้ไขมันไปเนาะ อืม ไม่มีปัญหาปัญหาที่มันมีใบราก ไม่แตกมันก็เริ่มแตกค่ะ เนี่ยค่อยๆคุยไป ให้รากมันได้หายใจมั่ง เนี่ยคุยไปนะคะทุกคนเอาล่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะยาวไปขอบคุณทุกคนนะคะเอามาลุ้นพร้อมกันลุ้นไปพร้อมๆกันว่า หลังจากที่เราคุยแล้วมันจะเป็นยังไงอีกอาทิตย์หน้านะคะตอนนี้รากยอดเขากำลังแตกจากทุกคน